พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะเริ่มทำกันเลย
โอเค
พายซื้อรองเท้ากีฬา2คู่ ราคาคู่ละ 1,700 บาท จ่ายไป 4,000 บาท จะได้รับเงินทอนกี่บาท ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 4,000
พูดไปด้วยจะได้เป็นการทวนโจทย์
ค่ะ ลบ วงเล็บเปิด 2 คูณ 1,700 บาท
ฝากไปหาคำตอบพรุ่งนี้นะคะ
ได้เลยค่ะแล้วก็เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม
วันนี้เขียนประโยคสัญลักษณ์ให้ถูก พรุ่งนี้หาคำตอบให้ถูก โอเคไหมคะ
โอเคได้เลยค่ะกลับไปนะคะ แอปเปิ้ล 1,200 ผล บรรจุใส่กล่อง กล่องละ 12 ผล ถ้าขายกล่องละ 260 บาท จะขายได้เงินทั้งหมดเท่าใด ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ วงเล็บเปิด 1,200 หาร 12 วงเล็บปิด แล้วก็คูณกับ 260 นะคะ
ไหนดูซิแอปเปิล 1,200 ผลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บรรจุใส่กล่องกล่องละ 12 ผล ตรงนี้เราต้องใช้การหารใช่ไหมคะ
บรรจุใส่กล่องก็เหมือนแบ่งใส่กล่อง
แบ่งใส่กล่องกล่องละเท่าๆกันเนี่ยเขาแบ่งใส่กล่องกล่องละ 12 ผล เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ออกมากี่กล่องก็ไม่รู้ ให้ตะวันไปหาคำตอบมาใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็นำไปขายกล่องละ 260 บาท เราต้องใช้วิธีการคูณ โอเค ถูกต้อง
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปข้อที่3 อันจบเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ ไดขายตู้เย็นไป3เครื่อง ราคาเครื่องละ
นั่งตัวตรงค่ะ
4,900 บาท นำเงินไปฝากธนาคารครึ่งหนึ่ง ไดจะเหลือเงินกี่บาท ประโยคสัญลักษณ์นะคะก็คือ วงเล็บเปิด
สัญลักษณ์อะไรดูสิ
3 คูณกับ 4,900 ค่ะ
ขายตู้เย็น 3 เครื่อง ราคาเครื่องละ 4,900 ก็จะได้จำนวนเงินที่เขาขายได้ออกมาใช่ไหม
แล้วก็วงเล็บ ใช่ค่ะ ไม่รู้เท่าไหร่เราต้องไปหาคำตอบมาเอง
ไปหาคำตอบมา
นำเงินไปฝากธนาคารครึ่งหนึ่งหาร2นะคะ
โอเค เหมือนเราแบ่งเงินกันคนละครึ่งอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เราต้องใช้วิธีการหาร
เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมแผ่นต่อไปนะคะ
โอเค ประโยคสัญลักษณ์ถูกแล้ว
เขียนชื่อก่อน เขียนชื่อเล่นแล้วกัน
ครับ ลูกชาย อ่านนิทานต่อไป
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ
นี่ตัวอะไร
ต่อเต่าต้อยมีเงิน350 บาท ซื้อเสื้อ2ตัว ตัวละ139 บาท ได้เหลือเงินกี่บาท ประโยคสัญลักษณ์นะคะก็คือ
เขาชื่ออะไรนะ
300 ฮะ
ต้อยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมโอเคแล้วทำไมตรงนี้มันไม่ไปชื่อต้อยอ่ะ
บอก
เขาพิมพ์ผิดเหรอ
ก็ไม่รู้กันค่ะ
โคตรหนักโคตรตอน
350นะคะ
แม่ก็งงทำไมเขามีชื่อสองชื่อ
ลบกับวงเล็บเปิดค่ะแล้วก็
ไหนดูซิต้อยมีเงิน350
2
บาทซื้อเสื้อ
2ตัวตัวละ139ก็ต้องเอามาคูณกันแล้วก็
อ๋อโอเค โจทย์คล้ายๆแผ่นเมื่อกี้เลย
วงเล็บปิด ใช่ค่ะ แล้วก็เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมจ้า
เขาก็ถามเงินทอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นเหมือนเรานำเงินไปซื้อเสื้อสองตัวตัวละ139 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็เอามาคูณเสร็จแล้วผลลัพธ์ก็จะคือจำนวนเงินที่เราซื้อเสื้อไปถูกไหมคะเราจ่ายเงินไป350เราได้เงินทอนเท่าไหร่ก็ต้องเอามาลบโอเคต่อไป
ใช่ค่ะ ต่อไปค่ะ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนทั้งหมด12ห้องห้องละ45คนถ้ามีนักเรียนชาย193 คนจะมีนักเรียนหญิงกี่คน
โห
อันนี้ง่าย
ใช่ค่ะเริ่มจากวงเล็บเปิดเลยนะคะแล้วก็12
มี12ห้องห้องละกี่คนล่ะก็เอามาคูณกันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ45รู้จำนวนนักเรียนละ
อ่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าถ้ามีนักเรียนชาย139คนจะมีนักเรียนหญิงกี่คนก็ต้องลบกับ139
อ่า
เอ้ย193ค่ะ
ลบ193ก็จะรู้เป็นนักเรียนหญิงออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนักเรียนหญิงมีกี่
เพราะว่า 12คูณ45คือจำนวนนักเรียนทั้งหมดแต่ทีนี้เขาบอกจำนวนนักเรียนชายมาแล้วว่ามี193แสดงว่าที่เหลือคือนักเรียนหญิงก็ต้องเอามาลบออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต่อไปค่ะ
ข้อต่อไป
ไก่ขายโทรศัพท์มือถือไป3เครื่อง
เขาชื่อ
ราคาเครื่องละ 5,900 บาท นำเงินไปฝากธนาคารครึ่งหนึ่งไก่จะเหลือเงินกี่บาทค่ะขนาดเลยค่ะ เริ่มจากนะคะวงเล็บเปิดเลย
คล้ายๆข้อเมื่อกี้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็3คูณกับ 5,900 ค่ะ
อ่า จดเหมือนกันเลยนะเนี่ยเพียงแต่เปลี่ยนตัวเลข
5,900 ใช่ค่ะเปลี่ยนแค่ตัวเลขตรงเนี้ย
อ่า นี่ก็ไปฝากธนาคารก็เอามาทำไม
ก็วงเล็บ แล้วก็ หาร2เหมือนเดิมเลยจ้า
ขอฉีกใช่ไหม
ค่ะ
เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมโอเค
ตอนนี้เขียนประโยคสัญลักษณ์ถูกและพรุ่งนี้หาคำตอบให้ถูกเลยจ้ะ
ได้จ้ะไมโครข้อในแผ่นเดียวกันเลยค่ะแผ่นสุดท้ายแล้ว
อ่า โอเคหกข้อรวดไปเลยจ้ะ
ทุกข้อ
ได้เลยค่ะ
มันง่ายมากถ้าเราเข้าใจ
ใช่ค่ะ วันนี้พี่สาวขายขนม6กล่องราคากล่องละ30 บาท และพ่อให้เงินเพิ่มอีก360 บาทพี่สาวจะมีเงินทั้งหมดกี่บาทประโยชน์สาระก็คือ
แทนแทนแทน
วงเล็บเปิดนะคะ6คูณกับ30วงเล็บปิดแล้วก็บวกกับ360ค่ะ เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยม ต่อไปค่ะ คุณครูมีดินสอ36แท่งซื้อมาเพิ่มอีก10กล่องกล่องละ12แท่งครูโบจะมีดินสอทั้งหมดกี่แท่งประโยคสัญลักษณ์นะคะก็คือ
ตอนแรกมีอยู่36
36ซื้อมาเพิ่มอีกบวกแล้วก็วงเล็บเปิด10คูณกับ12 คูณกับ
บวกเรียนเหมือนน้องภูผาเลย
12 แล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็เท่ากับ
ของพี่เขาโจทย์รวมกันบวกลบคูณหารต้องวิเคราะห์โจทย์ปัญหาให้ได้
โอเคดี ต่อไปนะคะ
หารคือเพิ่มเหรอไม่หารอะ
ลุงเลี้ยงเป็ด80ตัว เลี้ยงเป็ดน้อยกว่าไก่32ตัว ลุงเลี้ยงเป็ดและเลี้ยงไก่ทั้งหมดกี่ตัวไปเสร็จแล้วนะคะ
โจทย์ข้อนี้ที่แม่เคยอ่านให้ตะวันทำในกระดานจำได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
อ่ะจำได้ลองวิเคราะห์ออกมาสิ
เริ่มจาก 8
ตอนแรกเขาบอกจำนวนอะไรมาเขาบอกจำนวนเป็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลุงอะเลี้ยงเป็ด80ตัว แต่ทีนี้โจทย์บอกมาอีกว่าแต่เขาเลี้ยงเป็ดน้อยกว่าเลี้ยงไก่แสดงว่าจำนวนไก่มันจะต้องมากกว่าเป็ดถูกไหม
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องเอามาทำอะไรกัน
80นะคะ
ไก่ไม่น่ารักเลยเป็ดน่ารักกว่า
บวกกับแล้วก็ วงเล็บเปิด
ทำยังไงถึงจะรู้จำนวนไก่ล่ะ
ก็เอา80บวกกับ32
นั่นคือจำนวนไก่ทีนี้เราก็เอา
10บวก
จำนวนเป็ดและไก่มารวมกัน ไม่มันตัดแม่เปิดเทอร์โบไว้แอร์
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
โอเค ต่อไป
แม่ค้าขายส้ม25กิโลกรัม กิโลกรัมละ50บาทขายมังคุดได้39กิโลกรัมกิโลกรัมละ21บาท แม่ค้าขายส้มและมังคุดรวมกันกี่บาทประโยชน์สาระนะคะก็คือ วงเล็บเปิด25
ส้ม25กิโลกิโลกรัมละเท่าไหร่
กิโลกรัมละ50บาท
แล้วเอามาทำอะไรกัน
ก็เอามาคูณ
เอามาคูณ
50บาทแล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็บวกกับวงเล็บเปิด
ขายอะไรอีก
39คูณกับ21ขายเขาขายมังคุดค่ะ
มังคุด39กิโลกิโลกรัมละเท่าไหร่
21บาท
ทีนี้ก็หาผลลัพธ์ของทั้งสองวงเล็บเอามาบวกกันก็จะได้จำนวนเงินที่ขายส้มและมังคุดได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะต่อไปนะคะข้อที่5ข้อที่6ข้อที่5กันค่ะ
เหนื่อยมากเลยแก
แกะสติกเกอร์เหนื่อยใครให้แกะ
แม่ค้ามีดอกกุหลาบ150ดอกจัดเป็นกำกำละ5ดอกขายกำละ15บาทจะได้เงินกี่บาทวิศวะคะก็คือ
อันนี้ง่ายมาก
วงเล็บเปิด 150 หาร 5หารค่ะแล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็คูณกับ 15
150 ดอกการจัดเป็นกำกำละนี่ใช้วิธีการอะไร กรณีที่แบ่งเท่าๆกันเนี่ยหารหมดเลย
เขาบอกว่าขายกำละ15บาท
นี่ก็ไปคูณก็จะได้จำนวนเงินที่ขายออกมา
ใส่ค่ะไม่ใช่ลบนะอย่าสับสน
ต้องทำบ่อยๆถึงจะวิเคราะห์ง่าย
เก็บตาย
พาแกะสติกเกอร์มา
ลุงชัยซื้อโต๊ะราคาตัวละ
มันสะอาดเลย
299บาทจำนวน5ตัวให้เงินไป 5,000 บาท ลุงชัยจะได้เงินทอนเท่าไหร่ทอนอาหารเขาหายไป
เพราะปริ้นออกมาไม่ครบ
ใช่ พิจารณานะคะก็คือเราเริ่มจาก 5,000 ก่อนค่ะเพราะลุงเขาจ่ายไป 5,000 นะคะ
แล้วไงต่อ
แล้วก็ต้องลบกลับ เพราะว่าลุงเขาจ่ายไป 299จำนวน 5 ตัวใช่ค่ะ
โต๊ะใช่ไหมอ่ะก็มาคู
กับ 5
ณ
เราไม่ชอบสีเหลืองเลย
แล้วก็วงเล็บปิดแล้วก็
เสียงให้
เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม
กินน้ำสิลูก โอเค
มีน้ำอยู่ห้องนู้นแล้วอ่ะ
แผ่นนี้ไม่เขียนชื่อเลย
อันนี้แผ่นที่สาม
เออ
เขียนจำนวน
เออ
อันนี้เขียนใหม่ เขียนชื่อดีๆ
ไม่กินเลย
อันนี้เขียนชื่อยัง
อันนี้มันไม่มีช่องชื่อเขียนให้
เขียนไว้เครื่องหัวก็ได้
นะคะ
เขียนชื่อไว้ทุกแผ่น พาจะแกะสติกเกอร์ทำไมเนี่ย
ไม่ก็ว่าจะทำความสะอาดหนังสือ
อ๋อทำความสะอาดหนังสือโอเคทำอ่ะ
ทำไมผาไม่อยากติดนะ
ตอนนี้แผ่นที่เท่าไหร่คะ
แผ่นที่3ค่ะ
แผ่นที่สาม อันนี้แผ่นที่หนึ่งเขียนหมายเลขอ่ะ
ตรงมุมนะ
หนึ่งสองสาม
ตอนนั้นผาทำแผลที่โรงเรียนค่ะ
โอเค
เรียบร้อยแล้วค่ะ
พรุ่งนี้หาคำตอบนะคะฝากการบ้านด้วยหาคำตอบนะคะ
ทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ติดอ่ะ แม่ทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ติดนะแม่
ค่ะ
ระบายสีด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
จะระบายคืนนี้ก็ได้หรือจะระบาย
ประสาท
ว้าว
พรุ่งนี้ก็ได้แล้วแต่น้องผ่านระบายสียังที่ทำการลบไปเมื่อกี้อะครับ
ชื่อเรา ค่ะ
ยังเลย
ไหนดูซิเอาผลงานมาโชว์หน่อยซิ บ๊ายบาย
บาย